สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู้ขู่สู้คนครับมื้อนี้มาพ้อกับบ่าวเต้พาลุยครับพี่น้อง บ่าวเต้พาลุยมาเลาะ พาพี่น้องมาหาดักปลาไหลครับพี่น้องมื้อนี้ เดี๋ยวเสเบิ่งบรรยากาศเนาะ นี่พี่น้องลักษณะหมาย ที่บ่าวเต้สิดักมื้อนี้เนาะนะครับดักปลาไหลเด้อ นี่ครับ สิเป็นป่าผักปอดนะเป็นจอกนะครับมันเป็นหนองไงเด้อพี่น้องแต่ว่าน้ำมันลงครับ นะครับนี่ หมายเก่านะครับที่บ่าวเต้เคยมาดักนะหมายต้นตาลครับ ส่วนทางผลเพิ่นกา กำลังปลูกเขาครับเฮ็ดเขาหน้าปัง นะครับ แดดก็แห้งพี่น้องนี่ครับอุปกรณ์มื้อนี้เนาะบ่าวเต้ ใส่บังลั่นพี่น้องบังลั่นมีทั้งหมดสิบเอ็ดบังพี่น้องเนาะเอารอลุ้นเบิ่งครับเดี๋ยวบ่าวเต้ใส่เบิ่งจาก หลังสองหลังเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็มารอลุ้นน้ำกันมื้ออื่นเช้าเลยครับ ไปพี่น้องลุยกันเลยเดี๋ยวสิคำ หลังแรก ดักไว้หม่องนี้เลยพี่น้อง เป็นแต่มีปลาไหลบ่ล่ะ เอาลองเบิ่งครับเทื่อหมาน ดักลั่นเบาเตสิบ่ค่อยดักเลิกได้พี่น้องเฮ็ด โอ้ ลม หาหญ้าปกไว้จักหน่อยพี่น้อง ลมแถววะ ไปใส่หลังต่อไปครับ มาครับพี่น้องนะครับช่วงเช้าครับมื้อนี้นะบ่าวเต้พา มาเก็บบังลั่นครับพี่น้องนะครับลมกับวีวีนะครับลมแห้งไหมโอ้คือได้บรรยากาศนะครับยังเมื่อเช้าเนาะมื้อนี้ลมพัดวีวีนะครับพุ่นบังลั่นอยู่พุ่นแหละพี่น้องใส่ไว้นะครับตะเวนความสิขึ้นพี่น้องบ่รู้ว่าเห็นตะเวนบ่พี่น้องพุ่นข้างต้นตาลเนาะตะเวนบ่ทันขึ้นอยู่ไปพี่น้องลุยเลยนะครับเดี๋ยวสิสวยครับ ไป มาเบิ่งหลังแรกกันเลยพี่น้อง สิหมานบ่หมาน คันบ่ได้ปลาไหลอย่างใดมื้อนี้ก็ถือว่ามาเอาบรรยากาศเด้อพี่น้องเด้อบรรยากาศดีขนาดข้างหลัง เออ มีบ่น้อ หลังแรกหมานบ่พี่น้อง มิดซีรีบ่มีจักตัวหลังแรกโอ้คือประเดิมบ่หมานแท้วะ บ่มีปลาไหลจักตัวพี่น้อง เอา ลุ้นเบื้องหลังต่อไปครับ เป็นแต่มีปลาไหลบ่ คือเบาใช่ล่ะ โอ้มิดซีรีบ่มีพี่น้อง ตายเสียสองหลังเลยพี่น้องบ่ได้ ปะรุ่นบางหลังต่อไปครับ ขั้นบ่หมานจังไดก็ถือว่ามาเอาบรรยากาศเด้อพี่น้องเด้อ บ่เตสิลงคลิปคือเก่าครับ มาพี่น้องยามมาหลายหลังแล้วกันนะครับ แต่เว้นจนขึ้นหรอนะ ว่าได้ปลาไหลจักตัวอยู่พี่น้องเหลืออยู่สองสามหลัง เอามาลุ้นเบิ่งครับหลังนี่ มีตัวบ่ อืมคือเป็นสีหนักๆบัดทีพี่น้อง โอ้มีตัวมีตัวพี่น้องหลังนี่ เฮ้ย หมานแล้วตัวนี้โอ้หลังแรกพี่น้อง เบิ่งพี่น้องเห็นบ่ นะมีตัวครับ เอาไปล่อรุ่นอยู่บ้านครับว่าสิได้ตัวใหญ่ส่ำใดเนาะถือว่าบ่แห้วแล้วพี่น้องมื้อนี้ไปรุ่นหลังต่อไปครับยังอีกสองหลัง นะเบิ่งหลังต่อมาครับ เลขสองหลังสุดท้าย สิมีตัวเข่าบ่พี่น้อง ใส่ล่ะ นี่เด้บ่เตะใส่ไว้นะพี่น้องนี่ เห็นบ่มึงบ่เตะใส่เบิ่งจะๆเลย มันแบบว่าบ่เตะคิดว่าน้ำมันสิหมดไปที่นึงแล้วพี่น้อง เนาะ มันก็เลยสิเข้ายากนะ สั่นเบิ่งครับนะ โบเบครับ บ่มีอะไรครับอยู่ในนี่ มิดซีรีปะไปเบิ่งหลังสุดท้ายกันเลยครับสิหมานบ่หมาน มาพี่น้องบัดนี้มาเบิ่งหลังสุดท้ายครับ บ่าวเต้เลาะมาสิบหลังแล้วพี่น้องนะเขาบังลั่นบังเดียวนะครับ เขาตัวเดียวพร้อมนะ บ่าวเต้เบิ่งแล้วมันเขาตัวเดียวครับ ตัวใหญ่เติบอยู่ เอารุ่นเบิ่งหลังสุดท้ายครับ นี่ บ่าวเต้ใส่ไว้นี่แหละเมื่อวานในหลังสุดท้ายนะครับแถวนี้แหละ เบิ่งกันนะ นี่เด้ นี่เอาเอา เอาหญ้าปิดไว้ครับ เอามันมันนะเด้อ บังสุดท้ายกะ หนักตึงวะ มิดซีรีพี่น้องโอ้บ่มีปลาไหลจักตัว นะไปไปสรุปแต้มอยู่บ้านกันเลยครับ มาพี่น้องนะครับ สรุปผลนะครับเมื่อนี้นะครับ ในการนะ เก็บบังลั่นนะครับบ่าวเตมาดักไว้ตั้งแต่เมื่อวานนะครับ สรุปเนาะสิบเอ็ดบังนะครับ เข่าบังเดียวพี่น้องนะครับ ตัวใหญ่เติบนะครับ ก็ฝากพี่น้องนะครับที่ตามเป็นกำลังใจนะครับบ่าวเตสิพาไปเฮ็ดหยังเนาะคลิปหน้านะครับ รอชมนะครับสำหรับมื้อนี้ก็ขอตัวลาพี่น้องไปก่อนครับบ่ได้หลายจังไดก็ถือว่าเมาบรรยากาศนะพี่น้องเนาะสำหรับมื้อนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ